องหนึ่ง มาเปิดศักราชใหม่ด้วยร่างใหม่นะคะพี่โอ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เออเป็นไงคะร่างนี้ดูมีความมั่นใจมาก
ก็ ก็โอเคนะคะ แต่ก็ ก็ถึงบอก แต่โอ๋อะพูดตั้งแต่แรกแล้วแหละว่า จริง ๆ เมื่อก่อนโอ๋ก็รู้สึกว่าโอ๋สวยในแบบ แบบอวบ
อืม
ๆ ของโอ๋ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้เคยคิดอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่คนก็จะเมาท์กันไปต่าง ๆ นานา อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ หมายถึงว่าเมาท์ว่า โอ๊ย อยากจะให้ลง อวบจังเลย
เออ
อ้วนมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้คำบุลลีต่าง ๆ กันไป อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าเฉย
อืม
ๆ อวบก็สวย ก็แบบอย่างที่บอกมีแฟนก็ไม่ได้แคร์ <chuckles> แต่ว่าพอ
เออ
พอมัน พอ อ่า ตอบอีกคำถามหนึ่งเลยแล้วกันว่าพอลดได้อะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า เออ คนที่รักเราอะ เขาก็รู้สึกแบบเหมือนมีแรงบันดาลใจขึ้น
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ พี่โอ๋แบบทำได้ แล้วโอ๋เห็นคนอื่นเข้ามาเม้นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็รู้สึกแบบเหมือนชื่นชมในเรา อะไรอย่างเงี้ย โอ๋ก็รู้สึกยิ่ง บางทีก็โอเค
อืมอืม
อ่ามัน มันก็โอเคขึ้นอะนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าที่เคยแบบเก็บเอาไว้ตอนแรกคือแบบยัดเข้าไปในตู้ในสุด แล้วก็ว่าคิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกอะ บางทีซื้อแบรนด์ซื้ออะไรมา อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คิดว่า เออ เดี๋ยวคงเป็นรุ่นลูกใส่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เอากลับมาใส่ได้ มันก็รู้สึกแบบ เออ ยิ่ง ยิ่งรู้สึกภูมิใจในตัวเองด้วย
อืม
อะไรเงี้ย
อะไรจุดประกายคะพี่โอคะที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องเริ่มละ
อะ พูดจริง ๆ เลยว่า เอ่อ ทางเจ้าของแบรนด์อะเรียกโอ๋คุย คือมีหลาย
อืม
มีหลายเจ้านะ อะ ไม่ได้ขี้โม้นะ
อืมอืม
เพราะว่าดาราอ้วนยังมีสักกี่คน มันก็ต้องเป็นเรา
<laughs>
มันก็เลยต้องมีหลายแบรนด์มากเลย แต่ แต่โอ๋อะเหมือนอาจจะถูกใจกับ กับตัวนี้
ค่ะ
อ่า จะกับเจ้าของด้วยแหละ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เรา เราก็เริ่มคุย แล้วก็ที่สำคัญเลยอะ คุยกับพี่เป๊ก
อืม
อ่า นางก็โทรมาคุย แล้วเราก็ เขาบอกว่า โอ๋ก็ปฏิเสธไปแบบหลากหลายที่ แล้วก็คิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เป๊กบอกว่ามาคุยกันก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยแบบว่า อ่ะ ก็เลยไปคุย แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเจอเจ้าของ
อืม
เราเจอ เอ่อ เขา เขาเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้เรา และเขาก็รอคอยเราเออ
ค่ะ
เหมือนเราปฏิเสธไปหลายรอบ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเขายังเชื่อมั่นในเรา ก็โอเค ก็เลยอยู่ที่โอหลาลา
อืมตอนนี้คือสถานะพี่โอคือเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรยังไงคะพรีเซนเตอร์อย่างเดียว
อือฮึ เป็นเป็นพรี จริงๆเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ว่าขายให้เขาด้วยปักตะกร้านะคะ
อ๋อ
เข้ามาซื้อได้ที่โอพัก ห้าหนึ่งเก้า
เออ
ปักใน ใน ในใน TikTok ใช
ใน TikTok เออแต่ปักตะกร้านี่คือปักในแอปแล้วมันมีคนก็เมากันว่าการที่เราลดน้ำหนักมาได้คือมันมีตัวช่วยอื่นหรือเปล่าปักตะกร้าลงลิฟต์หรือเปล่าหรืออะไร
่ ใช่ อือฮึ อ๋อ อ่ะอ่ะ คนคนก็เมาส์ปักปากกาตัดกระเพาะดูด
ปากกาหรือเปล่า
อืม
ไขมัน
ใช่
สิ่งต่างๆ ก็คือไม่ได้ทำอะไรนอกจากโอหลาลาค่ะ แต่ว่า
อืม
คุณก็ต้องรู้ว่าอันเนี้ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะโอ๋พูดจริงๆว่าโอ๋อะก็ช่วยเขาด้วย
อืม อืม
คือเรารู้สึกว่าเราเราอิ่มนานเราเขาบล็อกเขา burn ให้เราแต่ว่าไม่ใช่เราสวาปามเหมือนเดิม
อืม
คือคือเขาช่วยเราครึ่งหนึ่งอ่ะค่อนหนึ่งเลยแหละแต่ว่าเราอ่ะก็มาปรับเปลี่ยนวิถีของเราพอสมมุติว่าเอ่อตัวนี้มันช่วยให้อิ่มแล้วก็อิ่มนาน
ค่ะ อืม
เราก็เลือกทานหน่อยที่เป็นแบบโปรตีนเลือกทานอะไรที่แบบเหมือนเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบมันลดหวานอ่ะมันทำให้เราไม่ได้อ้วนขึ้นอ่ะพอเขาช่วยบล็อกช่วย
อืม อืม
burn มันก็เลยได้หุ่นแบบนี้แต่ถามว่ามันไม่มีอะไรที่แบบโอ้โหอยู่ดีๆต่อให้คุณไปไปทำคุณก็ต้องพันผ้า
อืม ค่ะ
คุณก็เห็นตีท้ายครัวโอ้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ทำไม่ได้แต่ก็ตอบเลยว่าไม่ได้ทำทานโอละลาแต่ว่าขอให้มีระเบียบวินัยในการรับประทานเท่านั้นเอง
อือ ๆ อืม
พี่โอโดนคอมเมนต์เยอะไหมคะเพราะหลายคนก็แบบ
อืม
กระหน่ำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่โอ๋อะโชคดีนะคนก็ก็ก็คงโอ๋ก็จะมีฐานแฟนคลับที่บางทีคนก็เลยบอกว่ารักในเราก็
นอยไหม
ค่ะ
เชื่อในเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครไม่เชื่อโอ๋พูดให้ตายยังไงก็บอกสาบานสาบานบอกก็
อืม
skip ไป
อืม
เออเพราะว่าโอ๋ก็ไม่ได้ชอบคนแบบ toxic อะไรอย่างเงี้ยโอ๋ก็รู้สึกว่าตั้งแต่แรกแล้วโอ๋มีจุดมุ่งหมายแบบนี้คือจริงๆไม่ได้คิดว่าอยากจะลดเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเราตั้งใจแล้วเราทำได้เราก็บอกต่ออ่ะถ้าบอกต่อไม่เชื่อก็เชิญไป
อืม อืม
<laughs> ทำอย่างอื่นได้เลยค่ะ
เออ
เออ
เร็วเร็วมากเหมือนกันนะคะสามเดือน
ใช่
ยี่สิบ
อืม
ตัวเองก็เห็นตีท้ายครัวที่โอถ่ายตลอดเวลาคือโอก็
โล
on air ตลอดเวลาเออถ้าสมมุติว่าจะไปตัดกระเพาะมันยังไงมันก็ต้องหยุดยังไงมันก็ต้องทำอะไรคือก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
อืม อืม
ตอนนี้พอใจแล้วไหมคะหรือว่าอยากได้อีก
อืม
คือจริงๆถามว่าพอใจไหมก็พอใจมากแล้วนะก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดแบบมันมันจะคือระเบียบวินัยอ่ะมันสร้างได้จริงๆแล้วก็เราอ่ะสร้างมาแล้วแล้วก็ตัวช่วยดีๆอ่ะมันก็เห็นผลจริงๆโอ้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันบวกกันน่ะตัวเองมันไม่ใช่ว่ามีอะไรปุ๊บปั๊บแล้วรับโชคไปเลยอยู่ดีๆแบบจะบอกว่ากล่องนึงเอาจริงๆนะมันแค่สิบวันอ่ะ
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
มันมันมันไม่มีทางเวลาโอพูดในไลฟ์โอจะพูดเลยว่าเอาจริงๆนะโออ่ะจะขายสามโปรสามแถมสามตอนนี้เพราะว่ามันต้องเป็นสองเดือนต้องเป็นสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาคือแค่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉยๆ
อืม อืม อืมต้องใช้เวลา
อืม มันต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลา
อืม
แล้วแล้วไอ้รูปร่างนี้นี่คือจะต้อง
เออ
maintain ยังไงอีกไหมคะพี่หรือว่า
เขาก็แบบให้เรา
ต้องอะไรยังไง
maintain น่ะแบบมันก็อยู่ในสัญญงสัญญาเขา
เออ
อ๋อ
หนึ่งปี
<laughs>
แต่ว่าโอ๋อะก็อยากจะแบบ เอาจริงๆเราก็พอพอเราลงมาได้อะนะ มันก็ไม่มีใครอยากจะ
ขึ้นไปเนาะ
จะขึ้นไปอ่ะเออ
อืม
แต่ว่าเราก็เอ่อเนี่ยแหละมันอยู่ที่วินัยอ่ะตอนเนี้ย แต่ถามว่ายังกินอยู่ไหมอ่ะ
อืม
โอ๋ก็ยังไม่อยากมันเหมือนฮิวใจอ่ะเนาะ มันก็ยังกินอยู่
เออ
แล้วพี่โอเองต้องออกกำลังกายอื่นบ้างไหมคะ
คือแรกๆอ่ะโอพูดในทริคเลยว่าโออ่ะกลัวหิว
เพื่อ
อืม
พอออกกำลังกายมาแล้วเป็นเปล่าว่าแบบอื้อหือมัน
ยิ่งโหยเนาะ
ยิ่งหิวยิ่งกิน
โหยมัน
อืม
เยอะอืม
หิวมันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เบาๆเป็นหมีจำศีลไปก่อนช่วงแรกๆช่วงแรกๆและถ้ามันถึงเวลาที่เราลงจนเพียงพอแล้วเราค่อยไปแบบสร้างความแข็งแรงดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นน่ะหมีจำศีลมันจะ <laughs> ไปกันใหญ่มันมันจะเหมือนตะบะแตกอะไรอย่างเงี้ยนี่คิดเองนะ
เออเออ ค่ะ
กับกับตัวเองที่ทำแต่ว่าใครใครแบบบางคนก็บอกอุ้ยฉันชอบออกกำลังกายอะไร
อืม
ก็เชิญเพราะว่ามันจริงๆอ่ะมันช่วยอยู่แล้วนะทั้งออกกำลังกายทานอาหารมีประโยชน์หรืออะไรนอนหลับพักผ่อนอย่างเงี้ยช่วยอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้ได้เป็นร่างที่มันใกล้เคียงกับตอนสมัยสาวๆอย่างคะพี่โอ
ร่างทองร่าง
หืมเชื่อไหมว่าตอนสาวๆอ่ะอย่าอย่าพูดเลยสี่สิบห้า
อืม
<laughs> นิดเดียว
หนักสี่สิบห้าตัวจิ้วหนึ่งเข้าวงการมาได้ไม่ได้แบบจับพลัดจับผลูนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะเปรียบเทียบกับตอนเด็กๆไม่ได้ร่างกายคนเราโอถึงพูดว่าทุกคนแหละในอายุเท่าโอหรือว่าคนที่อายุเพิ่มมากขึ้นอ่ะอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับตอนที่เรายังเด็กอย่างเด็กๆอ่ะโอ้โห
เออ เออ <laughs> อืม อืม
กินเท่าไหร่พอชั่งน้ำหนักโอ้ยลดถ้าท้องแบนตอนนี้อ่ะหายใจยังจะอ้วนเลย
เออ เออ
เออก็ถึงบอกว่าเปรียบเทียบไม่ได้ไม่ได้เลยแต่ว่าถามว่า มันมันมันเท่ากับเราเมื่อเอาเป็นว่าสิบสิบปีที่แล้ว
อ๋อ
สิบปีที่แล้วเพราะว่าเอาเสื้อผ้าเก่าๆ
อืม
มาใส่ได้
มาใส่
อืม
อืม
พี่พี่ขอโทษนะด้วยความที่ลงเร็วอ่ะมันมีเหี่ยวไหมอ่ะดูเหมือน อะไรอย่างเงี้ยเหมือนบางคนเขาก็เป็นเลย
เออโอ้โชคดีอ่ะโอ้
อืม
ดูไม่ของพี่ไม่เป็น
เขาไม่เหี่ยวอ่ะหรือว่ามันมีมันมีเยอะ <laughs> เออโอ้อาจจะเป็นคนแบบผิวไม่ไม่ไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่นะเออแต่แต่อันเนี้ยพูดจริงๆว่าแล้วแต่คนเพราะว่าบางคนน่ะลูกสาม
เออ อืม
จะมาบอกว่าแบบเออฉันผอมแล้วอะอย่างนั้นก็ต้องต้องเสริมสวยแล้วล่ะตัวเองเอาเอาพูดจริงๆนะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ยังเมาส์กันเลยว่าถ้าคนลูกสามอ่ะหรือลูกสองอะไรอย่างเงี้ยพุงเขาขยายตั้งสองรอบ
อืม
อืมมันมันอันนี้มันอยู่แล้วแต่แต่ความความชิดอ่ะมันก็มันก็มันมันลงมาบางคนอาจจะมี
อืม
เอ่ออันตรงนั้นก็ต้องไปทำกันไปแต่ว่าโอว่าตอนเนี้ยบางทีถามว่าเข้าไปนวดเข้าไป
อ่าฮะ
เซรูไหมไปตบนวดไปตบอะไรเงี้ยถามมีโอก็ไปทำเพราะว่าโอโอชอบมันก็ควบคู่ไปกับการเหมือนเรามีวินัยอ่ะอืม
อืม อ่าฮะพี่โอแล้วก็ตอนนี้เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพโอ
พอเราน้ำหนักลง
โอเคอะค่ะ
อืม
คือเวลาเวลาเดินเหินน่ะมันจะมันจะโอเคขึ้นเหมือนทะมัดทะแมง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลงเอออาจจะแบบไอ้ความหมีจำศีลโอคงตอนนี้เหมือนอาจจะว่าเอาทำงานด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยพอมีได้ได้ออกมาทำงานอะไรก็เหมือนกระฉับกระเฉงขึ้น
อืม เออ อ่า อืม
อืมแล้วพวกพวกไขมันหรืออะไรที่มันพอกต่างๆเงี้ยมันก็ลดลง
เออก่อนหน้านี้แสดงว่ามีภาวะเรื่องแบบไขไขมันพอกตับอะไรเงี้ย
จริงๆอ่ะไม่มีนะ เป็นคนอ้วนที่สุขภาพดี
ดี
<laughs> หมายถึงว่าเออมันจะมีค่าอ่าลดลงอ่าลดลงจากเขาเขาก็พูดกับโอตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าสมมุติว่าโอไม่ลดไม่ลดอ่ะ
<laughs> อ่าอ่า อ๋อ อืม
พวกพอกที่พุงอ่ะมันจะมันจะมีผลอยู่แล้วอะไรสำหรับผู้หญิงที่อายุมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าพี่โอเอาเถอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าอย่าคุณหมอก็จะจะเชียร์ให้ลดความอ้วนอยู่แล้ว
อืม อืม ค่ะ เออ
อืม
นี่
คุณแฟนว่าไงบ้างคะกับร่าง
อืม
กับหุ่น
ได้ร่าง
นี้ของ
นี้
ใหม่
เร
เออร่างให
แฟนร่างใหม่
า
ม่
ก็ด
เออี
อะ <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็ happy แล้วก็แล้วก็ เหมือน ทางทางทางแบรนด์ก็ happy ทางเราก็ happy
อืม
เขาเขาเคยเชียร์ให้เราลดไหมคะหรือว่าไม่เคยเลยอืมเคยไหม
ใครแฟนเหรอ <laughs> ไม่จริงๆไม่เคยนะเขาก็ไม่ได้เคยเชียร์ให้เราแบบ อื้อหือจะพูดแล้วดูสวยเนาะ
เออพูด
อ่า
อืมพูดเลย
คือ
เถอะแม่
ค่ะ
เขาชอบ
พูดเลย
อืม
แบบนั้น
ค่ะพูดได้เลย
มันแบบจะคือเขาบอกว่าเขาก็เจอเราตอนอ้วนน่ะ
ชอบ
อ่
เขาก็เขาก็เจ
อืม
า
อเราร่างนี้ไม่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นแบบไซส์ไหนเขาก็
ก็รักอ
เอ็นด
อ๋อ
อื
ืม
ม
อืม
แต่
<laughs>
แต่ยิ่งร่างนี้ก็คือเขายิ่ง
<laughs>
happy เลยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็เขาก็ชมเขาก็ชมเขาก็เลยแบบว่าเอาอีกนิดนึงนะมีวินัยอะไรอย่างเงี้ยเขาคือตัวเขาอะก็เป็นคนมีวินัยในการออกกำลังกายอยู่แล้วมีวินัยในการทานแต่ผู้ชายอะก็จะไม่เหมือนผู้ไม่เหมือนผู้หญิง
อืม อืม
เขาเขาแต่ว่าโอ๋อะก็จะดุเขาว่าอย่ามาสอนคือหมายถึงว่าถ้าจะดุกันเรื่องนี้อย่ามาสอนเรื่องว่าฉันจะกินอะไรออกกำลังกายคือฉันฉันแก่กว่าเธอฉันเรียนมาฉันรู้
อืม
อืม
แต่ไม่อยากลด
อ่าเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจคนที่มันแบบเป็นอย่างนี้แล้วว่าเออมันมันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮัลโหล
แล้วอย่างนี้เขาชวนออกกำลังกายไหมคะแม่พอพอแม่ผอมแล้วอย่างเงี้ยเขาชวนออกกำลังกายด้วยไหมหรือแม่
<laughs> อะไรนะคะ
อืม
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืม
<laughs> ก็ยังก็ยังอยู่คนละสายกันแต่ว่าถามว่าเดินเดินเบาๆอะไรไหมมีแล้วก็บางทีลูกอ่ะก็ชวนไปเล่นพิลาทิสก็จะไปเล่นพิลาทิสกันทุกวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
คนละสายกัน อืม เออ
อืม
เอาเขาไม่เอาเหรอ
เห็นนะ
เอาเอาหรือเปล่า
มีอะไรไหม
อ๋อวันนี้คุณแฟนมาให้กำลังใจ
มา ฮีมา ฮีมา
ต้องมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เหมือนวันนี้ก็มีโชว์เซ็กซ่งเซ็กซี่
เออ
ใช่วันนี้ฮีเขาฮีจะมาเออไม่ไม่ฮีมาเซอร์ไพรส์ไม่ไม่เซอร์ไพรส์ฮี
ด้วย
เออ
มาเลยแล้วฮีจะมีเออดอกไม้ฮีมีดอกไม้มาให้
เออแล้วแล้วฮีถือดอกไม้แล้วด้วย
เหมือนเราเอามา ฮีถือดอกไม้แล้วด้วย
เออแล้วฮีกำลังเดินมา ฮีกำลังเดินมาด้วย
<laughs> ไม่ได้สร้าง สร้างซีนแต่อย่างใด
เอค่ะ
<laughs> เพราะว่า ตอนแรกเหมือนเหมือนเหมือนว่าจะเซอร์ไพรส์
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
คนเซอร์ไพรส์อ่ะคือลูกมากกว่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เออ
เอ้
หล่อค่ะ
ย
แต่งปีนี้เลยไหมคะ
หล่อ อะไรนะคะ
เจอแล้วก็ถามเลยแต่งปีนี้เลยไหมคะ
อุ้ย
เก็บไว้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
เซอร์ไพรส์ อืม
เออครับ
เออ
เออโอโอโอบอกเองโอบอกเองบอกว่าขอ ขอขอ ขอให้โอได้เซอร์ไพรส์นะอืมอยากแก่แล้วรู้สึกอยากเซอร์ไพรส์แบบไม่อยากไม่อยากแต่ไม่อยากรู้อะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้สึกเซอร์ไพรส์
อืม อืม
เป็นเป็นยังไงบ้างคะแฟนเหมือนได้แฟนคนใหม่ไหมคะพี่
แฟนใหม่ครับโอ้ยแต่ของเก่าก็น่ารัก
อู้
แห
ว่าสมัยนั้น
เออ
มของเก่าพูดแบบ
เราเราเราก็รักกันมาตั้งแต่แบบนั้นนะครับคราวนี้พอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสวยสดใสมากขึ้น
อืม
อืม
นะครับแต่ก็มีปัญหาบ้างนะครับแบบ
ทำไม
ยังไงคะ
เวลาเมื่อก่อนเราเช่นเราควงแขนกันอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะแนบแน่น
เห็นไหม
นะครับแต่ว่าอันนี้ควงแล้วหลวม
เออ เออ
<laughs> สาวอวบจำไว้
แขนหายเอวหายไปหมดเลยครับ
<laughs> เออ
จัดเต็มไม้เต็มมือมันก็จะแบบไม่ได้แล้ว
ผม ใช่ครับผม
เออ
ใช่ แต่ว่าแบบใส่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชมเอ้ยแบบสวยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมมากขึ้นครับ
โอเคนะ
นะคะ
ยังโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปหน่อยนะฮะ
เราเราไปถ่ายตรงนู้นไหมหรือว่า
ตรงนี้แหละตรง